สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมครับผมวันนี้ลุงเทนพาเที่ยวนะครับวันนี้พามาวัดล้านขวดนะครับผม วัดล้านขวดนี่ก็อยู่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับผม เดี๋ยวตามลุงเทนเข้าไปเที่ยวชมความสวยงามนะครับความมหัศจรรย์ที่วัดกันได้เลยครับผมนะครับไปกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาวัดล้านขวดนะครับผม วัดล้านขวดนี่ก็อยู่อำเภอขุนหาญนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับผม นะครับ นะครับมหัศจรรย์ไหมครับผม นะครับ ทุกอย่างจะทำด้วยขวดหมดเลยนะครับผม แม้แต่ห้องน้ำครับห้องน้ำนี่ก็ ทำด้วยขวดนะครับผม ครับแต่ผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับ ไปดูโดยรอบๆในวัดนะครับผม ครับผม ครับแม้แต่เจดีย์สูงๆใหญ่ๆนี่ก็ทำด้วยขวดนะครับผม ประดับประดาด้วยขวดกับหมดเลยนะครับผม ศาลากุฏิต่างๆนะครับผมก็จะทำด้วยขวดนะครับผม ขวดเครื่องดื่มขวด น้ำอัดลมต่างๆนะครับเนาะ ก็มาทำเป็นรีไซเคิลมาทำเป็นขวดนะครับผม นะครับสวยสดงดงามมากเลยนะครับผม ครับก็อยู่ในอำเภอขุนหาญนะครับผมนะครับผมเดินทางสะดวกนะครับผม ครับ มหัศจรรย์ไทยแลนด์ได้เลยนะครับผมลองมาเที่ยวชมดูนะครับผม ครับก็จะแทบทุกบ่อนทุกที่เลยนะครับผมก็จะประดิษฐ์ด้วย ขวดนะครับตกแต่งด้วยขวดทั้งหมดเลยนะครับแม้แต่ห้องน้ำนะครับเนาะ บางที่ก็แม้แต่หลังคาครับก็ทำด้วยขวดนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นพระนอนนะครับพระนอนนี่ก็จะ ประดับด้วยขวดทั้งหมดเลยครับหมดเลยนะครับผมเป็นขวดเป็นเศษแก้วต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นเกจิอาจารย์นะครับ นะฮะ นะครับผม นะครับ เกจิอาจารย์นะครับผม ครับก็ประดับด้วยขวดนะครับเป็นฐานนะครับเนาะ แก้วแหวนเงินทองมั่นคงเจริญสุขสดชื่นต่างๆนะครับเนาะเกจิอาจารย์ทุกท่านทุกๆพระองค์นะครับผม ครับ สวยงามครับผม ครับมีโอกาสก็มาหาเลาะเที่ยวกันนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษอำเภอขุนหาญเมืองภูเขาไฟครับทุเรียนภูเขาไฟนะครับผม ครับแต่ลองเข้าไปทางข้างในดูครับเนาะเข้าไปวิหารกลางน้ำนะครับผม ครับวิหารกลางน้ำนะครับผมก็สร้างไว้ได้สวยงามเลยนะครับผมนะครับ ครับผมสวยสดงดงามครับประดับด้วยขวด นะครับผมนะครับมหัศจรรย์ไทยแลนด์ได้เลยนะครับผม ครับเนาะก็ ต้องชื่นชมท่านเจ้าอาวาสแหละครับเนาะที่แก ทำไว้นะครับเนาะนะครับก็ ครับเนาะ ทำไว้ได้สวยด้วยนะครับผมหนึ่งเดียวในประเทศเลยก็ว่าอาจจะว่าได้นะครับเนาะสำหรับวัดนี้นะครับ สร้างนานแล้วนะครับผมแต่ผมเพิ่งมีโอกาสได้เข้ามาเที่ยวนะครับ ก็เราเข้าไปกันในวิหารกันนะครับ ครับในวิหารนี้ก็ประดับประดาด้วยขวด เครื่องดื่มต่างๆนะครับทำไว้ได้สวยงามมากเลยนะครับผม ครับผมสวยงามมากๆเลยครับผม ครับ สร้างไว้สวยมากๆเลยครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็น รูปภาพของพระครูวิเวกธรรมาจารย์นะครับเจ้าอาวาสวัดป่ามหาเจดีย์แก้วอำเภอขุนหาญนะครับผม ครับผมที่ท่าน สร้างไว้นะครับเนาะครับผม นะครับผมอันนั้นก็เป็นรูปของหลวงปู่ชอบนะครับเนาะ ครับ ครับ สวยสดงดงามครับผมครับผมมีโอกาสก็มาเยือนกันนะครับผม อำเภอขุนหาญครับเนาะไม่ใช่มีดีแค่ทุเรียนนะครับผม มีดีเยอะแยะครับน้ำตกก็มีครับผมน้ำตกก็มี นะครับวัดก็สวยหลายๆที่เลยครับผม ครับ ครับก็ประดับประดาด้วยขวดเกือบหมดเลยนะครับผม แม้แต่เมนไม่รู้ก็ยังทำด้วยขวดแก้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูรอบๆนะครับ ครับ สถานโดยรอบครับก็จะ วิหารนี้ก็อยู่กลางน้ำเลยนะครับผมนะครับ ครับ อันนี้ฐานพระพิฆเนศก็ทำด้วยขวดนะครับ ครับผมแล้วเราไปยืนมุมสุดนู่นแล้วกันครับเนาะเรามองเข้ามาตรงนี้นะครับผม ครับเจ้ากระรอกแดงก็เห็นไหมครับเจ้ากระรอกแดงก็มีนะครับเมืองธรรมชาติเลยนะครับผมครับผมอันนี้ก็ มุมนี้นะครับผมก็จะเห็นเป็นขวดประดับประดาไว้สวยเลยครับผม นะครับอาณาเขตนี้วัดนี้กว้างอยู่นะครับผม นะครับ ครับอาณาเขตที่กว้างเลยนะครับเนาะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมมีโอกาสก็มาหาเลาะเที่ยวชมกันนะครับผม ครับได้ทำบุญด้วยนะครับผมได้เที่ยวด้วยนะครับผม นะครับ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมอย่าลืมมากันนะครับ ครับก็ร่มเย็นร่มรื่นมากเลยนะครับผม นะครับทางวัดสร้างไว้ร่มรื่นเลยนะครับผม ครับเสียงธรรมชาติจากนกร้องครับเนาะนะครับ มีกระรอกมีกระจ้อนกระแตมีเต็มไปหมดเลยครับเนาะนะครับสัตว์ทางธรรมชาติเลยครับแม้แต่หลังคานี่ก็เอาขวดทำนะครับผมนะครับทำให้สวยเลยครับ ครับก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับก็กราบลาไปด้วยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าปางประทานพรนะครับผม ให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขนะครับไปรวยเฮงปังกันทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ